รอก่อน มาแล้วปุ๊บ โมนโคไฟหรือหมักกระเบาของเรานะครับ
โลโลทดสอบโล3 4โล3 4โลโลโล1 2 3 4โล3 4
เสียงแตกเสียงแห้ง ถามสี่ก็บ่เป็นตาได้สี่ดอกพี่น้อง ซ่อมซะก่อนเนาะ ให้เสียงใสๆรอๆกัน เบิ่งแล้วเสียงแตกๆจังซี่คือสิว่าเป็นตาได้สี่ดอก เปิดฝาเครื่องออกมานะครับเพื่อนๆครับ เห็นเป็นแบบนี้นะครับ จะซ่อมอยู่แถวนี้แหละก็เปลี่ยน VR ตัวนี้เอา R มาใส่นะถึงเอา R มาใส่ จาก VR 100 โอห์มก็เอา R 10 โอห์มมาใส่ ทำอย่างนั้นเสียงแตกก็จะหายไป มาดูโครงสร้างภายในกันก่อนนะตรงนั้นมันไม่เท่าไหร่ ไอ้ตรงนี้มันเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้มันมีไดโอด2ตัวเนี่ย ตะปันน่ะยังแตกอยู่เลยพี่น้องธรรมดา หม้อแปลงขนาดใหญ่ครับ ลวดขนาดใหญ่เลย กี่แอมป์เนี่ย7แอมป์8แอมป์เนี่ยเห็นไหมหม้อแปลงกัน ไฟที่ออกจากหม้อแปลงมาเข้าไดโอดเลย นะครับ มีซีป้องกันความถี่สูงที่มันมาจะเล็ดลอดมาได้ป้องกันไดโอดใส่ซีเข้าไปเนี่ย ยอดมาก รุ่น250 วัตต์นี่ก็มีทรานซิสเตอร์อยู่แบบนี้นะ เห็น3ตัวอยู่งี้ด้านล่างอีก3นั่นน่ะ6แล้วนะ ฝั่งนี้อีก นี่ก็3ด้านล่างก็อีก3ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เอามาขับหม้อแปลง โดยมีหม้อแปลงตัวนี้เป็นตัวไดไง ไดปุ๊บมาขับทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ขับหม้อแปลงเสียงออกเลย สุดยอดมากวงจรไดก็ใช้ IC นะ TDA 2003 TDA 2003 นะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็น bias มันตกมันต่ำไปมันตกมันต่ำไปเสียงมันเลยแหบแหบแห้งแบบนี้ ทีนี้ ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเนี่ย จะลองวัด bias ไหมโอ้ยวัดไม่ได้เว้ย วัดไม่ได้ จริงๆแล้วก็ต้องมาวัดตรงนี้อะนะ ขาเบส ก็พอได้อยู่เนาะ เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องลำบากที่เราจะต้องไปวัดไฟตรงนั้นนะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าตัวไหนมันเสียนะ มันทำบ่อย นี่ VR ตัวนี้ถ้าเราขยับหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะเสียงดีขึ้นมาได้นะพูดถึง ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาไมค์มาลองเสียบดูนะ ลองดูได้ต่อสัญญาณ AUX เข้าปอดหมอยลำมา มันเป็นตาเด็ดสีเสียงมันแหบ หมุน VR เนี่ย ยังไม่ได้เห็นไหม VR ขาดนะ VR ตัวนี้คือ VR 100 โอห์มนะจ๊ะ นะครับเดี๋ยวผมทำการ เอา VR ออกนะครับ เอา VR ออกแล้วก็เอา R 10 โอห์มใส่แทนเข้าไป VR นะ ปัดฝุ่นทำความสะอาดออกเอา VR ใส่เอา VR ออก ไม่เปลี่ยน VR หรอก มันจะส่งผลคราวหน้าที่ขั้นซ้อมอีกเครื่องนี้กะว่าจะเอา R ใส่แล้วก็จบเลยจบเลยทั้งชีวิตมันครับไม่ไรละนะ ตัวนี้ก็คือ VR นะครับ VR ตัวนี้ ค่าความต้านทาน100 โอห์มนะครับ ทีนี้ VR ตัวนี้ทำหน้าที่ปรับใบอัดที่นะครับจะมาผ่านหม้อแปลงแล้วก็จะมาใบอัดที่ทรานซิสเตอร์นะครับ ถ้าแรงดันใบอัดทรานซิสเตอร์ต่ำลงเสียงมันแตกถ้ามันใบอัดมากเกินไปนี่มันจะบือจะฮัม ทีนี้เขาก็เลยมี VR มาให้ปรับ นะครับ แล้วทีนี้ไอ้เจ้า VR เนี่ย เป็น VR 100 โอห์มเขาจะใช้2ขาแบบนี้นะครับ ทีนี้ค่าความต้านทานก็อยู่ที่10 โอห์มนะครับ ปรับไว้ที่10 โอห์มนี่เสียงดังดีแล้ว นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมจะใส่ตัวต้านทาน10 โอห์มเข้าไปเลย ไม่ต้องปรับแล้วเพราะยังไงก็ปรับไว้ที่ตรง10 โอห์มนั่นแหละ ฉะนั้นแล้วใส่ตัวต้านทานเข้าไปครับ10 โอห์มครับเพื่อนใส่เข้าไปตรง VR เนี่ย นี่คือตัวต้านทานจะเอามาใส่ ค่า10 โอห์ม นะครับ ใส่แทน VR เพราะว่า VR ปรับลงมาก็ได้10 โอห์มนั่นแหละ ในค่าที่เหมาะสมของเขา จะใช้ตัวเล็กแบบนี้ก็ได้ใช้ตัวใหญ่แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ต้องการความเวอร์วังอลังการได้หมด อันนี้ขามันตัดเอาไปดามอย่างอื่นหมดแล้วเนี่ย สี น้ำตาลดำดำ น้ำตาลดำดำ10 โอห์มนะ น้ำตาล1ดำ0เฮ้ยแปลกเลยเว้ย น้ำตาล1ดำ มันก็ติดออกมาแบบนี้ น้ำตาล1หว่ น้ำตาล1ดำ0ดำตัวท้ายไม่อ่านออกเสียงก็กลายเป็น10 โอห์มสีท้ายสุดก็สีทองสีทองก็คือสีความคลาดเคลื่อนของตัวต้านทานตัวนี้น้ำตาลดำๆนะครับ10 โอห์มเอาไปใส่แทน VR ตำแหน่งของ VR นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้นะครับในการใส่ต้นทานตัวนี้เนี่ย เพื่อนก็หันหัวไปทางไหนก็พยายามหันไปเหมือนกันนะครับ เพื่อความมีศีลนะครับ เห็นไหม โอ้ยมันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างนะเนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ แต่อะไร เดี๋ยวดูด อ้าวใส่ลักษณะนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วเราก็ทำการบัดกรีให้เรียบร้อยนะด้านล่างไม่ใช่ใส่เข้าไปเฉยๆนะบัดกรีช่วยด้วย เราจะดัดขาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วแต่ศิลปะของเรานี่ครับมันจะอยู่อย่างนี้นะดูแรงวงจรเขานะครับ นะฮะ นี่เด้อ นี่เด้อ บัดกรีเข้าไปนะครับแล้วตัดขานะครับ ทีนี้ก็นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีแล้วก็ล้างโดยทินเนอร์นะครับเนี่ย ล้างโดยทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์นี่ก็นี่เลยผมก็แบ่งมาใส่ขวดแบบนี้นะ นี่ ล้างออกนะครับล้างให้สะอาดหน่อย บางครั้งบางทีไอ้คราบพวกนี้มันส่งเสียงโคกๆคากๆได้ด้วยนะครับเวลามันมีปัญหานะมีความชื้นนะพูดถึง บางคนถามว่าน้ำมันรอนสันล้างได้ไหม ก็ล้างได้ แต่มันไม่สะอาดเหมือนทินเนอร์เว้ยมันไม่ค่อยกัด รอนสันเนี่ยมันจะเหมือนว่ามันแห้งเร็วเกิน บางคนถามว่าน้ำมันเบนซินล้างได้ไหมล้างได้ดิพี่แต่มันเหม็นไหมพี่น้ำมันเบนซินเนี่ยกลิ่นมันจะไม่หายไปนะ เวลามันแห้งมาเนี่ยกลิ่นมันยังมีอยู่ไม่ค่อยไหวนะเบนซินนะพี่ ล้างได้จริงนะครับแต่มันก็ไม่สู้ทินเนอร์ผมก็เลยใช้ทินเนอร์ล้างแบบนี้แหละ นี่ก็ใส่เข้ามา ทีนี้ก็ลองเครื่องดูนะครับลองเครื่องดูจะเป็นยังไงนะ ก็คือ เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะทีนี้ปรับไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ตัวนี้มันหมุนปรับไม่ได้เหมือน VR แล้วนะครับทีนี้ <laughs> หลากหลายเลยเอ้ยปรับไม่ได้แล้วได้บาท เอามาดู ยังไงนะครับโลโย โลย่างมาที อย่าไอ้ทั้งอีลำสำลัก อันโลย่างบ่ไอ้ โลย่างตัว โลโย ออกเสียงเป็นคือฝรั่งเบาแน่ไอ้โลโย เอามาลองดู เดี๋ยวเอาไอ้ไม้มาเสียบนะ มากระเบาโอ้ย ดังแหงเกิน ผมว่ามันต้องได้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช้งานได้นะครับ โหล1 2 3 4โหล1 2 3 4โหล3 4โหล1 2 3 4 1 2 3 4 4แดง4แดงโหล โหล3 4
ใช้งานได้ ทีนี้เราก็ลอง channel อื่นไป channel อื่นไปด้วยนะเผื่อบางทีมัน volume มันมีปัญหาอะไรพวกนี้นะ
โหลโหลโหล
ใช้งานได้ใช้งานได้ channel อื่นด้วย โลโล โลโล
โหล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 
ใช้งานได้แล้วเพื่อนเอ้ย ทดสอบทดสอบ
ห่วยไม่ค่อยกระไดคือเป็นซี
<laughs> เสียบบ่ได้ไอ้ มันคนละหูครับ คนละสปีชีส์ไอ้เอ้ย คนละสายพันธุ์เสียบกันบ่ได้ เอา โอ้ <laughs> ใส่วอลลุ่มมาผิดนะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนนั้นนะครับ เดี๋ยวประกอบหมุนน็อตเข้าไปก็
เป็นฮ้อนเป็นฮ้อน
เธอได้บักหัวใจ
บักหัวใจ
เอ้ย จะเป็นยากครับก็อันวอลลุ่มนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยจัดไปครับวอลลุ่มห้างอีกครับเครื่องนี่ เปลี่ยนง่ายอยู่ตีพอเอ้ยนี่ 1 2 3ดึงออกมาหมุนวอลลุ่มออกมาปิ้นออกมาบางครั้งบางทีกรีดม่องนี่พร้อมเอามือดันมาอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกโอ้ยว่าไปไหน <laughs> ช่างสิโอออกมาเปลี่ยนวอลลุ่มได้มันยากอยู่ได้ไอ้จากเสียงแหบมาจนหอดวอลลุ่ม มันยากอยู่ ค่าแห้งนี่ 2,500 พุ่นเด้นี่สิได้บ่นี่ 3,000 น้อยเนาะค่าแห้งสอบนี่ 3,000 จังสิคุ้มค่าเฮา <laughs> ตำแหน่งวอลลุ่มนะครับของ VR วอลลุ่มนะครับตำแหน่งนี้นะครับ 100K นะครับแบบ B นะครับ จัดไปนะครับจวดจาดแล้วปิดเสียงไม่อยู่นะครับ วอลลุ่ม 100K นะครับ จัดไปครับ เพื่อนๆครับช่างวิทย์เลิงนกทาดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาการเสียงแตกแหบแห้งนะครับเกิดจาก VR นะครับมีปัญหานะครับเพื่อนๆจวดๆจาดๆก็เป็นที่วอลลุ่มนะครับ เราให้ฟังนะครับเพื่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ต้องลาจากไปสวัสดีครับ
เป็นฮ้อนเป็นฮ้อน
เธอได้บักหัวใจ
เด้ หัวใจ ยังพามาได้ที่เอาสันไลล้างความคิดหอ ถ้าคิดได้สันนั้นเขาได้แค่ฟันเขาคนนั้นได้ก็
ภาษาบ้านเมียข่อย
แสงไฟสีนอน
บ้านเมียเก่าพี่น้องเอ้ย
ตลอดจากกำลังสิเศร้า
ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่คือเก่าอยู่
เป็นตาอยากอาย
สำเนียงภาษาญ้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยคิดฮอดเด้อ ก็เลยจำเป็น
ก็เลยจำเป็น ทำท่าคือบ้าคือเมา
ทำท่าคือว่าคือเมา
บ่อยากให้พา